ในช่วงวันที่หยุดบ่อยนะครับเชื่อว่าหลายคนและก็หลายครอบครัวนั้นนะฮะกำลังมองหาพื้นที่หรือว่าร้านอาหารดีๆนะครับที่จะพาครอบครัวคนที่เรารักนั้นนะฮะไปรับประทานอาหารดีๆกัน แต่ขอบอกเลยครับว่าคุณอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าล่าสุดนั้นโดยเจ้าหน้าที่ระบุครับว่ามีแก๊งมิจฉาชีพนะฮะสวมรอยหลอกโอนเงินให้จองโต๊ะนั่นเองครับเป็นอย่างไรติดตามกับคมRecap ฮะล่าสุดเนี่ยฮะทางกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบช.สอทนั่นเองครับ โดยพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะครับโฆษกได้เตือนภัยสายบุฟเฟ่ฮะหลังจากที่ได้รับรายงานครับว่าถูกมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินค่าสำรองโต๊ะอาหารสำรองบุฟเฟ่ผ่านทางเพจ Facebook ที่มีชื่อเสียงปลอมนั่นเองฮะ ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ การหลอกลวงซื้อขายสินค้าหรือบริการที่มีประชาชนตกเป็นเหยื่อสูงสุดลำดับที่ 1 นั้น มีจำนวนมากกว่า 7,714 เรื่องครับ หรือว่าประมาณ 49.09% นั่นเองฮะ ซึ่งมีมูลค่าความเสียหายมากกว่า 140 ล้านบาทครับโดยวิธีการของแก๊งมิจฉาชีพนะฮะนั่นก็คือสร้างเพจขึ้นมานะฮะตามเพจจริงครับนอกจากนี้นะฮะยังใช้เทคนิคการซื้อหรือยิงโฆษณาครับเพื่อให้เพจดังกล่าวเนี่ยไปถึงยังกลุ่มเป้าหมายนั่นเอง และก็ให้เป้าหมายนั้นตกเป็นเหยื่อและก็โอนเงินเข้าบัญชีครับและทีนี้นะฮะเราจะมีวิธีการป้องกันไม่ให้ถูกหลอกได้อย่างไรครับวันนี้เนี่ยคมRecap ของเรานะฮะก็เสนอ 9 ข้อนะครับในการตรวจสอบและก็ตรวจดูนะครับว่าเรานั้นกำลังถูกเพจปลอมนั้นหลอกอยู่หรือเปล่าครับไปเริ่มกันเลยนะฮะสำหรับข้อแรกครับสำหรับข้อแรกนะฮะโรงแรมหรือว่าร้านอาหารต่างๆนะฮะไม่มีนโยบายในการโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวครับแต่จะโอนเงินนั้นนะฮะเข้าบัญชีบริษัทหรือว่าบัญชีโรงแรมและก็ร้านอาหารต่างๆนั่นเองครับต่อมานะฮะเราควรจองโต๊ะผ่านทางระบบออนไลน์ที่น่าเชื่อถือได้รวมถึงผ่านทางช่องทางหลักนะครับที่เป็นช่องทางอย่างเป็นทางการนั่นเองครับต่อมานะครับเมื่อเลือกร้านหรือว่าโรงแรมแล้วนะฮะให้ลองเช็คชื่อดูนะฮะว่ามีการซ้ำกันหรือไม่ครับอีกหนึ่งข้อสังเกตนะฮะสำหรับเพจจริงนั้นนะครับจะมีเครื่องหมายยืนยันตัวตนครับถ้าเกิดว่าไม่มีนะครับให้นึกได้เลยว่านั่นคือเพจปลอมแน่นอนฮะข้อสังเกตต่อมานะฮะในเพจจริงนั้นนะครับจะมีความเคลื่อนไหวในการโพสต์รูปโพสต์ข้อความโพสต์ภาพต่างๆอย่างต่อเนื่องครับอีกหนึ่งข้อที่ควรสังเกตนะฮะสำหรับเพจปลอมนั้นนะครับจะเห็นได้ว่าจะมีอายุการใช้งานที่สั้นมากและก็จำนวนคนติดตามนั้นน้อยนะฮะเราสามารถตรวจเช็คได้นะครับว่าเพจดังกล่าวนั้นสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่ครับต่อมานะฮะเราอย่าเพิ่งตาลุกวาวกับโปรโมชั่นต่างๆนะครับที่มีการเสนอโฆษณาเข้ามานะฮะเพราะว่าโฆษณาดังกล่าวนั้นอาจจะทำให้เราเสียเงินก็เป็นไปได้ครับอีกหนึ่งข้อนะครับก็ให้ตรวจสอบเพจให้แน่ชัดนะฮะว่ามีการเปลี่ยนชื่อหรือไม่สถานที่ตั้งอยู่ที่ไหนครับรวมถึงตรวจเช็คดูนะฮะว่าผู้จัดการเพจนั้นนะฮะอยู่ในประเทศไหนนั่นเองครับและสุดท้ายนะฮะสำคัญมากนั่นก็คือการขอเบอร์นะครับไปยังเพจหรือว่าร้านต่างๆที่เราต้องการใช้บริการนะครับโทรสอบถามก่อนที่เราจะโอนเงินและก็เช็คข้อมูลก่อนหน้านั้นนะฮะเพียงเท่านี้นะฮะคุณก็ลดโอกาสการถูกหลอกจากแก๊งมิจฉาชีพได้แล้วครับนี่แหละครับก็เป็นข้อมูลและก็เคล็ดลับอย่างง่ายนะฮะที่จะทำให้เรานั้นได้ระมัดระวังตัวไม่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพครับเรื่องไม่คมพี่ฟิล์มไม่พูดฮะ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ